สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบกับพ้อกับทุมรับจ้างคือเก่าครับพี่น้อง อยู่เกาะลอยเด้อครับ ภาษาอังกฤษว่าอ่านว่าศรีราชาป่ะ ครับ เกาะลอยครับพี่น้อง เชิญมาท่องเที่ยวครับ บรรยากาศดีๆ ท้องทะเลครับนี่ครับ เพิ่นเฮ็ดสะพานใหม่แล้ว ครับ บรรยากาศดีๆ อยู่เกาะลอยเด้อพี่น้องนะ หมุนให้เบิ่งครับ รอบทิศทางครับ พาพี่พาน้องชาวเรียว ชาวเฟซบุ๊กครับ ชาวเพื่อนเฟซบุ๊ก ใหม่ครับ เกาะออกเกาะ ลอยๆๆ เห็นบ่ล่ะ เกาะลอยของแท้พี่น้อง เดี๋ยวผมหาย่างไปครับ บรรยากาศ เบิ่งครับพี่น้อง ทะเลเด้ ทะเลของแท้เด้นะ บรรยากาศดีๆ ครับ มาท่องเที่ยวได้ครับพี่น้อง ล่องแหล่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพปริมณฑลครับ อยู่ที่เกาะลอย ส่วนด้านนั้นก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับจอดรถคนที่ไปเที่ยวเกาะสีชังข้ามเรือไปครับนี่ครับ อันนี้ย่างไปฮอดเลยครับ ฮอดเพิ่นทะเลครับ เที่ยวสบาย พักผ่อนหย่อนใจพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องเด้อ ฝากไว้ครับ ทุมรับจ้าง ทีมงานรถรับจ้างทั่วไทยครับ จวด